แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายตัวดำๆปั่นจักรยานมา แล้วก็อุ้มน้องอลิสไป
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีคนร้ายคือนอกเหนือจากครูอีก
อืม
ก็คือชายตัวดำๆคนนี้เนี่ยแต่ถ้าเรามองในสถานการณ์ของน้องอลิสน่ะคุณผู้ชม น้องตัวคนเดียวนะ
เหมือนเด็กหลงทางไม่เห็นใครเลยเด็กก็ต้องร้องอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่คืออันนี้มันเด็กหลงทางแล้วเป็นตัวคนเดียว
การเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องอลิสเด็กหญิงวัย3ขวบนะครับที่หายไปจากศูนย์เด็กเล็กเจออีกทีคือน้องกลายเป็นศพอยู่ในบ่อน้ำกลางทุ่งนานะครับวันนี้หลากหลายพิรุธครับพี่กาย
อืม
ตำรวจเองก็ทำงานอย่างหนักนะครับสังคมก็รอคอยว่าคดีนี้เนี่ยจะซ้ำรอยคดีน้องชมพู่หรือไม่
อืม
แน่นอนว่าครูเนี่ยตอนนี้ตกเป็นจำเลยครูที่ศูนย์เด็กเล็ก 2-3 คนเนี่ยและถูกตำรวจแจ้งข้อหาประมาทไปแล้วนะครับ
อืม
ปรากฏว่าวันนี้มันมีพิรุธใหม่ประเด็นใหม่เกิดขึ้นครูหนุ่ยซึ่งเป็น1ใน3ที่โดนแจ้งข้อหาไปและยังไม่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับเพราะว่าอะไรครับวันนี้ครูหนุ่ยเปิดประเด็นกับนักข่าวมาพี่กาย
อืม อืม
มีคนโทรมาเล่าให้ฟังครูหนุ่ยบอกนะครับ
เออ
ผู้ชายตัวดำๆขี่จักรยานมีคนเห็นว่าอุ้มน้องอลิสนะครับอุ้มน้องอลิสไปบริเวณหลังศูนย์เด็กเล็ก
อันนี้เป็นประเด็นเลยคุณผู้ชม แล้วผู้ชายตัวดำๆคือใครฮะ
ใช่
คือครูไม่เห็นด้วย
อืม
และคนที่เล่าเนี่ย คุณต้องไปเป็นพยานแล้วนะเพราะต้องบอกว่าการเสียชีวิตของเด็ก3ขวบเนี่ย
อ่า
มันน่าเวทนาจริงๆโอ้โหเห็นภาพแล้วมันทำใจไม่ได้โดยครูหนุ่ยเนี่ยมีการเล่านะผู้ชมบอกว่า
อืม
มีคนเนี่ยโทรหาครูหนุ่ยโดยเล่าให้ฟังว่าน้องอลิสเนี่ยเดินจะเอารองเท้าผ้าใบที่ปรากฏในภาพเนี่ยผู้ชมริมหนองน้ำเนี่ยน้องอลิสเนี่ยจะเอาไปโยนทิ้งแล้วปรากฏว่ามีผู้ชายดำๆเนี่ยขี่จักรยานยนต์เนี่ยมาหลังศูนย์เด็กเล็กแล้วก็อุ้มน้องอลิสไป
อืม อืม
ซึ่งยังมีแง่ประเด็นนี้อยู่ครูหนุ่ยเนี่ยจึงยังไม่เข้าพบพนักงานสอบสวนโดยอยากวอนขอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบสวนตรงจุดนี้ให้ครูหนุ่ยด้วยเพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจของครูหนุ่ยเพราะครูเนี่ยไม่ได้ทำร้ายเด็กเลยและเพื่อเป็นเกราะป้องกันภายในอนาคตข้างหน้าคนร้ายเนี่ยอาจจะคิดว่าครั้งนี้ทำได้ครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะย้อนกลับมาทำอีกก็ได้และก็อาจจะไม่เกิดที่ศูนย์เด็กเล็กอาจจะมาเกิดในชุมชนก็ได้ในเรื่องเด็กทานข้าวหรือไม่เนี่ยก่อนที่จะจมน้ำไปเนี่ยคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยครูหนุ่ยก็ไม่ทราบชัดเจนนะฮะต้องบอกอย่างนี้ว่าครูก็ไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยกินข้าวหรือเปล่าแต่ทีเนี้ยประเด็นเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
มันมีการพูดท่อนนี้น้องอามว่า
อืม
คนร้ายเนี่ยอาจจะคิดว่าครั้งนี้ทำได้ ครั้งต่อไปอาจจะย้อนกลับมาทำอีกก็ได้
อืมอืม
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีคนร้ายคือนอกเหนือจากครูอีก
อืม
ก็คือชายตัวดำๆคนนี้เนี่ยหรือเปล่าเพราะต้องบอกว่าหากชายตัวดำๆคนนี้คุณผู้ชมเห็นข่าวเนี่ย ก็ควรรีบออกมายืดอกนะไม่งั้นเนี่ยตำรวจไปเจอตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เราลองไปฟังเสียงครูหนุ่ยดูฮะ
อืม
ก็ยังค่ะพอดีครูหนุ่ยก็ไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนาะ
ครับ
ก็ต้องรอพึ่งผู้ให้ความเป็นธรรมกับคุณครูด้วย
ครับ
ถึงจะเข้าไปพบทาง พนักงานสอบสวนและยังมีอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นแง่สงสัยอยู่
คือ
ที่ทางคุณครูอยากให้ทางตำรวจเป็นคนสืบหน่อย
อา
คือครูปูได้โทรหาครูหนุ่ย
อา
ว่าลูกสาวครูปูเล่าให้ ครูปูฟังว่า น้องอลิสน่ะเดินจะเอารองเท้าน้องพริกแกงไปโยนทิ้ง
อา
แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายตัวดำๆปั่นจักรยานมา
อา
แล้วก็อุ้มน้องอลิสไปคือมันยังมีแง่ประเด็นนี้อยู่
อ๋อ อืม
ที่คุณหนุ่ยยังไม่เข้าไปพบพนักงานสอบสวนค่ะก็เลยอยาก
อ๋อ
วอนขอให้ทางพนักงานสอบสวน สอบสวนตรงจุดนี้ให้คุณหนุ่ยหน่อยเพื่อเป็นการ
อา
ยืนยัน
อา
ความบริสุทธิ์ใจของครูว่าครูไม่ได้ทำร้ายเด็กเลย
อา
และก็เพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยในอนาคตข้างหน้า
ครับอืม
คนร้ายอาจจะคิดว่าครั้งนี้ทำได้
อืม
ครั้งต่อไปอาจจะย้อนกลับมาทำอีกก็ได้
อืม
ค่ะแล้วก็เพื่อ อาจจะไม่เกิดที่ศูนย์อาจจะมาเกิดที่ชุมชนก็ได้
อา
ค่ะสิ่งนี้คือมันเป็น ก็อยากฝากทาง พนักงานสอบสวน
ครับ
ค่ะ
อืม
สอบสวนประเด็นนี้ให้ครูหนุ่ยด้วย
นี่น้องอาร์ม
อืม
และทีนี้มันมีประเด็นอีกน้องอาร์มก็คือเหมือนครูเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่า
อืม
ได้มีการไปไล่น้องอลิสเนี่ยที่จุดบันไดคือน้องไปยืนเล่น
อืม อืม
และเหมือนว่าจะกำลังจะก้าวไปครูเนี่ยก็บอกว่าอลิสอย่าไปเดินตรงนั้นคือมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันคือครูเนี่ยเอาจริงๆก็ดูเป็นห่วงเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็
อืม
ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าสังคมเนี่ยตรีตาแล้วว่าครูเนี่ยเป็นฆาตกรเลยนะต้องบอกว่า
อืม
แรงเหมือนกันทีนี้เราไปดูความคืบหน้ากันหน่อยน้องอาร์ม
อืม ครับในส่วนของความคืบหน้าคดีนะครับของน้องอลิสนะครับทางด้านพลตำรวจตรีพิษณุวัตถุผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษมีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับในส่วนของคดีน้องอลิสนะครับตอนนี้เนี่ยมีการสอบปากคำนะครับตำรวจมีการเรียกพ่อแม่น้องอลิสรวมถึงญาติน้องอลิสนะครับแล้วก็พยานเวรรอบๆเนี่ยรวมไปถึงครูประจำศูนย์เด็กเนี่ยทั้ง3คนนะครับตั้งแต่วันที่15มิถุนายนที่ผ่านมาสอบปากคำครั้งนี้นะครับเป็นการสอบพยานนะครับ
อืม อืม
ส่วนการสืบสวนล่าสุดเนี่ยนะครับชุดสืบสวนมีการยึดโทรศัพท์ของคุณครูประจำชั้นทั้ง3คนเพื่อนำไปตรวจสอบก่อนนะครับและมีการลงพื้นที่จับ GPS นะครับวัดระยะทางจากศูนย์เด็กเล็กเนี่ย
อืม
ไปยังบ่อน้ำจุดที่พบร่างน้องอลิสนะครับตำรวจยืนยันว่าได้ระยะทางเป็น 470 เมตร
อืม
ไม่ใช่ระยะ 800 เมตรตามที่เป็นข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะตามรายงานข่าวนะครับยังมีการบอกว่าตำรวจมีการจำลองเหตุการณ์นะครับ
อ่า อ่า
เอาเด็กไปเดินนะครับเอาเด็กไปเดินดูเลยว่าเด็กเดินได้ไหมอะไรยังไงและผลออกมาเนี่ยก็ได้ว่าเดินบ้างเดินได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ก็แน่นอนว่าอยู่ในสำนวนคดีนะครับของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาซึ่งจะเอาไปเป็นพยานหลักฐานในการที่จะดำเนินคดีกับคนที่อยู่ในส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องในการหายตัวไปหรือว่าการเสียชีวิตของน้องต่อไปนะครับส่วนการตั้งข้อหาแน่นอนว่าครูน้อยครูปูเป้เนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไปแล้ว
อืม อืม อืม
ส่วนครูหนุ่ยเองครูหนุ่ยคือคนที่บอกว่ามีโทรศัพท์ปริศนาโทรมาเล่าว่าเห็นผู้ชายตัวดำๆนั่นแหละ
อ่า อืม
นะปั่นจักรยานมาอุ้มน้องอลิสไปครูหนุ่ยบอกว่าตำรวจบอกยังไม่ได้มานะครับยังไม่ได้มารับทราบข้อหาขอเลื่อนไปนะครับอ้างว่าติดธุระแต่ถ้าเราย้อนไปคือครูหนุ่ยบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยสอบประเด็นนี้
อืม อ่า
ว่ามีผู้ชายตัวดำๆขี่จักรยานนะครับมาอุ้มน้องอลิสไปเนี่ยจริงเท็จยังไงครูหนุ่ยบอกให้ตำรวจสอบเรื่องนี้ก่อนนะเพื่อความเป็นธรรมของตัวเธอยังมีรายงานเพิ่มเติมว่ามีแชทข้อมูลของครูปูเป้นะครับช่วงที่โทรบอกคุณยายน้องโมเดลและคุณยายไม่ได้รับสายครับจึงไลน์เข้ามาในกลุ่มผู้ปกครองว่าผู้ปกครองน้องโมเดลน้องตัวร้อนครูไม่มียาคุณแม่มารับน้องหลังจากนั้นคุณตาก็รีบไปรับน้องโมเดลที่โรงเรียนนะครับ
ตัวดำๆ อืม เออ
ก็เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งหลักฐานทุกอย่างนะครับจะต้องอยู่ใน พยานหลักฐานในสำนวนคดีของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หวังว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะมีข่าวดีนะครับ
อืม ต้องบอกว่าไปกันต่อก็คือ ไม่ได้พูดถึงบรรยากาศที่คนเฒ่าคนแก่ที่เขา ได้มีการ ทำพิธีคุณผู้ชมให้น้องอลิสต้องบอกว่า เห็นภาพบรรยากาศแล้วคุณผู้ชมไล่ไปดูเรื่อยๆเนี่ย มันน่าเศร้ามากนะน้องอาม
อืม
คนเฒ่าคนแก่ปู่ทวด คือเขาเลี้ยง หลานเขามาตั้งแต่แบบเบาะน้องกำลังโตกำลังน่ารักเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ต้องมาเสียน้ำตาหลานต้องมาเสียชีวิตกับอะไรแบบนี้เนี่ย
อืม
โดยบรรยากาศในงานสวดมาติกาบังสุกุลคืนแรกเนี่ยคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่โศกเศร้าเป็นอย่างยิ่งนะฮะโดยเจ้าภาพเนี่ย ได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าเนี่ยมาจาก2วัดก็คือวัดค้อทองที่ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์เนี่ย และก็วัดป่ามณีสีชมพูคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นที่ฝังร่างของน้องอลิสไว้จนกว่าคดีเนี่ยจะคลี่คลายและอย่างน้อย3ปีนะฮะคือตอนนี้ ปู่ย่าพ่อแม่เห็นตรงกันแล้วคุณผู้ชมว่า หากคดีไม่คลี่คลาย
อืม
ตำรวจหาคำตอบที่แท้จริงมาให้ครอบครัวไม่ได้เนี่ย จะเก็บร่างน้องเนี่ยคุณผู้ชม ไว้3ปีนะฮะ
อืม
จะเก็บร่างไว้เนี่ย3ปี ต้องบอกว่าคือถ้าสมมุติว่าน้องจมน้ำจริงๆแล้วเนี่ยน้องอาม คืออาจจะเป็นการเดินไป
อืม
และจมจริงๆอ่ะ จริงๆพ่อแม่เขาก็ยอมรับนะแต่แค่ว่าพยานหลักฐานทุกๆอย่างเนี่ย มันต้องชัดเจนตอนนี้มันไม่ใช่แค่ครอบครัวเขาแล้วมันเป็นเรื่องการทำงานของตำรวจที่สังคมเนี่ย จ้องแล้ว
อืม
ว่า จะยังไงและสุดท้ายจะจบแบบไหนซึ่งมันมีนาทีหนึ่งผู้ชมเมื่อเวลา 3 ทุ่มเมื่อวานเนี่ยคือก่อนที่ร่างน้องอลิสเนี่ยจะเดินทางมาถึงฮะ ผู้สูงอายุภายในหมู่บ้านเนี่ย ได้มีการพากันไปไหว้ศาลปู่ตาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเพื่อเปิดทางให้น้องอลิสเนี่ยกลับบ้านแล้วก็บางช่วงเนี่ยผู้ชมมีเป็นคุณแม่เนี่ยเขาเหมือนเป็นโยนเหรียญอะโยนเหรียญนำทางเพื่อที่จะ นำลูกเขาเนี่ยกลับมาบ้านคุณผู้ชมซึ่งบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้าท่ามกลางเสียงร้องไห้ของญาติพี่น้องและชาวบ้านในหมู่บ้านที่มีความรักต่อน้องอลิสโดยมีครูปูเป้ครูน้อยและครูหนุ่ยเดินทางเนี่ยมาไหว้ศพน้องอลิสด้วยนี่ฮะครูหนุ่ยที่บอกว่า ติดภารกิจเนี่ย
อืม
ก็มาแล้วนะต้องบอกว่าเป็นประเพณีความเชื่อของคนที่ภาคอีสานก็ต้องบอกว่า น่าเศร้ามากกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นและทีนี้น้องอามเราไปวิเคราะห์กันหน่อยคืออย่างนี้คุณผู้ชม
อืม
ที่เราวิเคราะห์กันไปว่า800 เมตรหรือว่าตอนนี้ที่เขาบอกล่าสุดคือ470 เมตรเนี่ยคุณผู้ชม คือตอนแรกเราวิเคราะห์กันไปว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะเดินไม่ได้
อืม
แต่พอทีนี้เราไปดูไปมีคลิปคุณผู้ชมก็คือเป็นคลิปที่ตำรวจเนี่ยเขาลงพื้นที่ และก็มีการทดลองให้เด็ก6คนเนี่ยคุณผู้ชมมีการเดินดู ทีนี้เราไล่ไปทีละภาพคุณผู้ชมภาพแรกฮะเป็นภาพที่เด็กเนี่ยเขาอยู่ตรงบันไดที่เป็นไม้ใช่ไหมน้องอาม คือภาพนี้เด็กก็ลงคือลงแต่ลงจริงๆลงด้วยความยากลำบากแล้วนะ
อืม
พอลงปุ๊บ มันก็จะไปถึงคูใช่ไหมคุณผู้ชมก่อนที่จะขึ้นเนินฮะ ทีนี้พอไปเนินมันจะมีบันไดไม้พอเราดูภาพบันไดไม้อันเนี้ย คือมันเดินได้
อืม
แต่คือภาพที่คนสงสัยว่าแล้วไอ้ที่เป็นคูกั้นนะคุณผู้ชมก่อนที่มันต้องปีนไปหรือว่า มันลำบากขนาดไหนเนี่ยพอไปเราไปดูคลิปจริงๆเนี่ยคุณผู้ชม มันก็ปีนได้นะ
อืม
คือมันไม่ได้สูงมากแต่ในภาพนิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันดูสูงแล้วว่าเฮ้ย มันขึ้นยากแต่พอให้เด็กจำลองไปเนี่ยปรากฏว่าเด็กก็ขึ้นได้และอีกจุดหนึ่งน้องอามก็คือเป็นจุดที่จะเป็นเหมือนคูน้ำที่มันแห้งๆอ่ะเหมือนเป็นไม้หรือว่าเป็นท่อน้องอาม
อืม อืม
ตรงนี้คนก็สงสัยว่าเอ้ยเด็กไม่น่าจะเดินได้
อืม
ปรากฏว่าเด็กก็เดินได้อีก
อืม
สุดท้ายมันไปจบที่จุดสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพที่ตำรวจเนี่ยกำลังเดินเดินเดินกันไปเนี่ย ก็จะเป็นทางตรงยาวแล้ว
อืม
ก่อนที่จะไปถึงบ่อน้ำ นี่แหละคุณผู้ชมมันก็
อืม
แหม
ก็พูดยากนะบางทีเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมเขาอาจจะเล่นอยู่ตรงนั้นเป็นประจำหรือเปล่านะครับในทุ่งท้องทุ่งนาอะไรต่างๆแต่ว่าทางฝั่งของพ่อกับแม่น้องอลิสเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยพาลูกเขาไป
ใช่ แต่เอาอย่างนี้คือสถานการณ์นะน้องอามมันต่างกันคือการจำลองเนี่ยมันมีผู้ใหญ่คอยประกบใช่ไหม
ทุ่งนาเลย อืม
แล้วก็มีตำรวจคอยประกบแล้วก็มีเพื่อนที่หยอกล้อคุยกันเนี่ย6 คน
อืม
แต่ถ้าเรามองในสถานการณ์ของน้องอลิสน่ะคุณผู้ชม น้องตัวคนเดียวนะ
เหมือนเด็กหลงทางไม่เห็นใครเลยเด็กก็ต้องร้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่คืออันนี้มันเด็กหลงทางแล้วเป็นตัวคนเดียวถ้าหากมีเพื่อนเป็น 5-6 คนแล้วเดินอ่ะมันเป็นไปได้ไง
อืม
แต่เนี่ยสถานการณ์คือน้องคนเดียวและต้องบอกว่าพ่อแม่น้องเขาก็เล่านะคุณผู้ชมบอกว่าจริงๆน้องอลิสเนี่ย คือถ้าไม่มีคน ไม่ใช่แค่เป็นพ่อแม่นะถ้าเป็นคนในหมู่บ้านอ่ะคุณผู้ชม เขาก็จะคือเขาจะไปเล่นด้วยแต่หากเขาตัวคนเดียวเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะไม่ใช่คนที่จะกล้าแสดงออกเนี่ย
อืม
ขนาดนั้น
อืม
ทีเนี้ยมันมีอีกมุมหนึ่งก็คือครูอีกท่านหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมก็ดันพูดอีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยน้องอลิสเนี่ย ชอบใส่รองเท้าคนอื่นนะ
อ้าว
อ้าวมัน ไปชนกับคำพูดของพ่อกับแม่อีกว่า
อืม
น้องอลิสเนี่ยจะไม่ไปใส่รองเท้าของคนอื่นโอ้โหต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย พิรุธเยอะจริงๆน้องอาร์ม
ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาก็แน่นอนว่าเขาไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับตอนนี้ก็ตั้งเป็นข้อสงสัยข้อสังเกตไว้ได้หมดเดี๋ยวคงต้องมีการตอบสังคมนะครับแล้วก็มีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความชัดเจนของคดีนะครับว่าน้องเนี่ย
อืม
ไปตรงนั้นเอง
อืม
แล้วเสียชีวิตได้ยังไงนะครับหรือมีใครพาไปนะครับเป็น
ไอ้ผู้ชายตัวดำๆนี่แหละ
ผู้ชายตัวดำนี้ต้องกระจ่างนะครับแล้วก็การที่น้องจะไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่มีคนพาไปนะครับต้องตอบให้ได้ถึงจะทราบนะครับตอนนี้เนี่ยตำรวจก็ยังคงรอผลการชันสูตรอย่างเป็นทางการของโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอามาประกอบสำนวนคดีนะเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวคงต้องติดตามแล้วก็เพื่อจะให้ความเป็นธรรมกับน้องด้วยเพราะน้องเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะก็ให้กำลังใจกับครอบครัวของน้องครับ
อืม